สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับในกลุ่ม BUG to Success นะครับ ก็เป็นกลุ่มที่เรา ไว้ดูเรื่องของเรื่องราวของบริษัท Binet Union Gold Corporation จำกัดนะครับ หรือว่า BUG and BRP นะครับที่พวกเราทำมานะครับทำธุรกิจเพื่อสร้างครอบครัวสร้างชีวิตใหม่ แล้วก็หารายได้เพิ่มเข้าสู่ในเรื่องของครอบครัวนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ผมมาไลฟ์สดในกลุ่มของ BUG นะครับ To Success ก็คือเราไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วนะครับ แต่วันนี้เราอยากจะทำนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดนะครับว่าวันนี้นะครับสิ่งที่พวกเราทำมานะโอ้มีผลลัพธ์มากมายนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นหนึ่งที่รู้สึกว่าวันนี้เป็นความภาคภูมิใจมากๆเลยวันนี้นะครับตอนนี้ท่าน ในสมาชิกเพื่อนๆในกลุ่มเนาะ BUG To Success หรือในกลุ่มของ BUG BRP นะครับ Big List Program หลายๆกลุ่มนะครับ หรือกล่องของแต่ละกลุ่มของแต่ละจังหวัดนะครับ จะเห็นเรียกว่ามีโปสการ์ดหรือว่าใบโปรโมทนะครับโปรโมทการขึ้นตำแหน่งการรับตำแหน่งนะครับ ผู้บริหารตำแหน่งใหม่ที่สูงนะครับ เป็นผู้บริหารรับตำแหน่งที่ยังไม่มีผู้ใดนะครับใน BUG ที่ทำได้นะครับ แล้วก็วันที่ 24 คือวันพรุ่งนี้นะครับ คือจะเห็นใบโปรโมทนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ก่อนที่พวกเราจะดูไลฟ์สดนะครับ ได้แสดงความร่วมแสดงความยินดีกับท่านซุปเปอร์โค้ชท่านศรีชนและท่านชมพูหมูดีนะครับ ที่ท่านจะได้รับตำแหน่ง Crown Director Star คือ CDS นะครับเขาเรียกว่ามี vital sign ทำรายได้เดือนละประมาณ 800,000 บาทต่อเดือนขึ้นไป แต่ท่านศรีชนและท่านชมพูครับ สามารถแตะเดือนละล้านบาทได้ด้วยนะครับ นี่คือความสุดยอดของ BUG ต้องเกริ่นให้ทุกท่านได้ทราบว่าวันนี้ครับ วันนี้ก่อนที่จะเกริ่นเนาะก็ต้อนรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ อาจจะดูมาดูไลฟ์สดแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะเป็นเพื่อนสมาชิกนะครับ หรือว่าที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามากดไลค์เข้ามาชมนะครับ วันนี้เราจะได้ดูเรื่องของเรียลลิตี้นะครับ ผลลัพธ์ story นะครับของท่านซุปเปอร์โค้ชศรีชนหมู่ดี และก็ท่านชมพูหมู่ดี ก่อนที่พรุ่งนี้เราจะได้ดูไลฟ์สดการมอบเข็มรางวัล เข็มทองคำเข็ม Crown Director Star และโบนัสพิเศษสุดๆ จากท่าน CEO ภัทรชาติปัญษาอีก 800,000 บาท นี่คือความยอดเยี่ยมของบริษัท Binet Union Gold Corporation จำกัดครับ ท่านศรีชนหมู่ดีและท่านชมพูครับอยู่ในธุรกิจเรียกว่าเป็นรุ่นปรมาจารย์นะครับเรียกเป็นรุ่นปรมาจารย์รุ่นที่เป็นปรมาจารย์ของหลายๆ ท่านในของ BUG ทุกๆ ทีมเลยก็ว่าได้ เพราะ BUG เราอยู่กันเป็นทีมนะครับ ท่านศรีชนอยู่มาแล้วประมาณ 18 ปี บริษัทเราเปิดมาแล้ว 20 ปี ท่านมาสุดยอดไหมครับ บริษัทที่ยอดเยี่ยมครับ บริษัทไบเน็ตยูเนียนโกคอร์ปอเรชั่นจำกัด วันนี้อยากเรียนเชิญทุกท่านครับ เปิดใจ นะครับ เปิดใจ เปิดตาเข้ามาดูเข้ามาฟังนะครับ ว่าวันนี้ BUG สุดยอดแค่ไหน วันนี้อยากเชิญชวนทุกท่านครับ เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้เราอยากจะมาไลฟ์สด story นะครับ อยากมาไลฟ์สด story นะครับความยอดเยี่ยมของเขาเรียกว่าเป็นผลลัพธ์แล้วกันเนาะเป็นผลลัพธ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับเขาเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่2ของท่านโค้ชศรีชน หมู่ดีและท่านชมพู หมู่ดีนะครับผลลัพธ์ของท่านมีเยอะแยะมากมายใน BUG นะครับตั้งแต่เขาเรียกว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงปัจจุบันนี้18 ปีที่ท่านอยู่ใน BUG นะครับไอ้ไม่ว่าจะเป็นรถ BM รถเบนซ์บ้านหลังแรกที่อยู่โคราชครับหลังละ3 ล้านท่านผ่อนแค่3 ปีหมดครับ นี่คือความยอดเยี่ยมของ BUG ครับรายได้เข้าทุกวันอังคารศุกร์วันอังคารศุกร์วันอังคารศุกร์และวันที่10ของเดือน เดือนหนึ่ง BUG จ่ายให้เราถึง8ถึง9รอบถึง10รอบด้วยซ้ำนี่คือความยอดเยี่ยมครับ นี่คือผลลัพธ์อีกหนึ่งชิ้นครับเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าไลฟ์สดในบรรยากาศในบ้านของท่านก่อนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงแบบประมาณทุ่มหนึ่งเนาะเกือบทุ่มหนึ่งแล้วอยากจะให้ท่านได้ดูว่าเรื่องราวของ ผลลัพธ์ของท่านศรีชนและท่านชมพูเนี่ยเป็นยังไงนะครับนี่คือมุมมองธุรกิจของท่านเนี่ยจะมีหนังสือนะครับหลายๆเล่มนะครับธุรกิจของ BUG นะครับ ปลูกฝังให้ทุกคนได้อ่านหนังสือนะครับนี่คือหนังสือของท่านศรีชนที่เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับท่านทำมา18 ปีท่านเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับแล้วก็นี่เป็นรูปที่เราเป็นรูปแรกที่ได้ไปบวชนะครับผมก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับไปบวชกับท่าน CEO และผู้นำผู้บริหารของ BUG ที่ไปบวชที่วัดทุ่งเศรษฐีที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นวัดที่ท่าน CEO ได้ เขาเรียกว่าสร้างนะครับร่วมกันสร้างพระนวโกฏเศรษฐีองค์ใหญ่มากนะครับวันหลังเราจะได้ นำภาพให้ดูนะครับแล้วก็หนังสือนะครับมีรูปพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับนี่ก็เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากที่การที่ท่านทำมานะครับ BUG มา 18 ปีนะครับนี่พาคุณภรรยาไปเที่ยวนะครับท่านอัพพิงอัพสีนะครับแล้วก็นี่เริ่มต้นทำธุรกิจนะครับถ้าทุกท่านเห็นนะครับนี่คือหนุ่มทหารเรือนะครับอดีตทหารเรือนะครับแล้วก็อดีตสาวพยาบาลนะครับปัจจุบันคือนักธุรกิจ BUG and BRP เต็มเวลานะครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้นะครับเข้าครอบครัวแบบเสถียรนะเขาเรียกว่าแบบโอ้แบบ ค่าต่ำๆของท่านศรีชนเลยนะเดือนละ 5-6 แสน นะพีคสุดนี้ก็คือ14 วันล้านเนี่ยสุดยอดเลยตอนนี้นะครับคือความสุดยอดของท่านคือ เดือนนี้ท่านจะนับ4แน่นอนกับตำแหน่ง Diamond Crown Star เดือนละล้านว้าวสุดยอดเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ท่านโค้ชศรีชนท่านชมพู หมู่ดีด้วยนะครับนี่แล้วก็พานะครับครอบครัวไปเที่ยวแล้วก็มีหนังสือนี่ก็พาครอบครัวนะครับทริปครอบครัวนะครับ Family นะครับพาคุณพ่อคุณไปเที่ยวนี่คือผลลัพธ์บางส่วนนะครับนี่เป็นรูป ข้างในบ้านของท่านเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อย plan ทีละเรื่องละกันแต่วันนี้ผมอยากจะเรียนเชิญทุกท่าน เขาเรียกว่ามาเรียกน้ำย่อยก่อนที่พรุ่งนี้เราจะชมรายการ iBoss Special การมอบเข็มตำแหน่งและเงินโบนัสพิเศษให้กับตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง Crown Director Star ท่านศรีชนและท่านชมพู หมู่ดีนะครับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ท่านก่อนเลยนะครับนี่สุดยอดเลยนะครับนี่คือ ผู้บริหารเป็นระดับซุปเปอร์โค้ชเป็นระดับอาจารย์ที่มีผลลัพธ์มากมายและหลังนี้ครับ ท่านรู้ไหมครับหลังนี้หลังละ 4.5 ล้านบาทนะครับอยู่ที่ตำบลเขาไม้แก้วนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับหลังนี้เป็นพื้นที่สวยมากตอนนี้มันค่ำแล้วครับมันมืดแล้วพอดี มันมืดแล้วเราจะแพลนให้ดูมันเป็นบรรยากาศที่มีแต่บ้าน2ชั้นที่ระดับ4ล้านกว่านะครับชั้นเดียวก็2ล้านอัพเป็นหมู่บ้านที่พูดง่ายว่าต้องเป็นวิศวกรชั้นสูงเดือนละแสนเท่านั้นถึงจะสามารถซื้อได้เราไม่ได้ดูถูกนะครับเราไม่ได้ดูว่าใครจะซื้อไม่ได้หรือได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าเรามองว่าต้องมีรายได้อย่างต่ำติดบัญชีเดือนละแสนถึงจะซื้อบ้านแบบนี้ได้แต่ BUG ครับ เขาเรียกว่าเงินเดือนเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น salary นะครับสามารถยื่น statement ยื่นซื้อบ้านหลังนี้ได้ราคา 4.5 ล้านบาท ท่านสุดยอดไหมครับท่านศรีชลท่านชมพู หมู่ดีสุดยอดมากๆเลยนะครับวันนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านครับ BUG เป็นไปได้เสมอจากอดีตทหารเรือนะครับจากอดีตพยาบาลนะครับท่านก็ยังสามารถทำได้เราก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระแสที่มาแรงตอนนี้ก็เป็น เนาะน้องเจนวายนะครับโอ้มีเพชรรหัสใหม่ก็คือรหัสที่4นะครับเพชรฝนเพชรปอนเนี่ยนะครับอายุ29อายุ30 ปีเองนะครับแต่สามารถทำรายได้เดือนล้านเป็นเพชร BUG เลอค่ามากๆแล้วทีมงานเจนวายมีระดับทหารเรือนะครับเจนวายอายุ21 22 สามารถทำได้เดือนละ 150,000นะครับและมีกลุ่มข้าราชการครูนะครับกลุ่มผอ.นะครับรองเขตผอ.เขตมาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็กลุ่มที่แบบโอ้สะทกเรียกว่าสถานวงการประเทศไทยมากคือกลุ่มข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่ล่าสุดนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโอ้ถึงรองผู้กำกับด้วยนะครับมาทำที่เขาเรียกว่าอยู่ที่สีคิ้วมาทำ BUG ขนาดรองผู้กำกับยังมาทำถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมของ BUG ครับผมไม่ได้สื่อความหมายว่าระดับตำรวจมาทำแล้วอาจจะต้องถูกต้องตามกฎหมายเสมอแต่ BUG ถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่เริ่มต้นครับจดทะเบียนสคบเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ50 ล้านบาทปรบมือกดไลค์กดหัวใจรัวๆให้ท่าน CEO ภัทรชาติวรรษาหน่อยเร็วนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของ BUG ครับอยากให้ท่านได้ลองเปิด ใจนะครับเปิดตาเข้ามาดู BUG มันทำให้เราพัฒนาขึ้นมากมายแต่ก่อนผมก็ไม่สามารถพูดแบบนี้ได้นะครับเราอาจจะพูด สัพเพเหระได้แต่ BUG ทำให้เราเป็นงานเป็นการและรู้สึกการพูดจาให้มีคุณค่ามากขึ้นและวันนี้ผมนะครับ sahachard yodrak อยากจะแบ่งปันนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านครับพรุ่งนี้เวลา 11 นาฬิกาเนาะวันเสาร์ที่ 24 เมษายน 2564 นะครับอยากให้ทุกท่านได้มาร่วมนะครับชมไลฟ์สดนะครับรายการ iBoss Special รับตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงตำแหน่งใหม่ตำแหน่ง Crown Director Star มีรายได้บันทึกทรายเดือนละ 800,000 บาทและยังได้รับโบนัสเรียกว่าจากท่าน CEO อีก 800,000 บาทและได้รับเข็มทองคำโอ้สวยมากครับโอ้ผมก็ยังไม่เห็นตัวจริงนะแต่เห็นในวิดีโอสวยมากจริงๆและวันนี้ครับอาจจะ plan ให้ทุกท่านได้ดูข้างนอกสักนิดหน่อยหรืออาจจะเนาะมันอาจจะค่ำแล้วอาจจะไม่ได้เห็นก็อาจจะให้ดูภายในเล็กน้อยก่อนเดี๋ยวรอบหน้าครับเราจะพาทุกท่านดูรอบๆบ้านอย่าง โดยรอบเลยนะครับนี่คือ story ของนักธุรกิจของ BUG ครับสามารถสัมผัสได้สามารถเข้าถึงได้ซึ่งทุกท่านก็เป็นไปได้จะอาชีพไหนจะวัยวุฒิไหนนะครับจะอายุเท่าไหร่นะครับไม่เกี่ยวตั้งแต่10เขาเรียกว่า20 ปีขึ้นไป สามารถทำธุรกิจกับ BUG ได้สบายเลยนะครับคุณจะอยู่วิชาชีพไหนอายุเท่าไหร่ปจบอะไรยังไงที่ BUG รับหมดครับขอให้คุณมีความจริงใจนะครับการยืนการที่อยากจะทำรายได้กับ BUG ทุกคนมีงานประจำที่ดีหมดครับแต่ BUG คือทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ในวิกฤตที่เป็นโควิดระดับที่3เลเวลที่3ที่เข้ามามันรุนแรงมากครับและตอนนี้ผมมองว่าอาจจะรุนแรงมากกว่าเดิมและวันนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านเปิดใจครับกับผลลัพธ์ของท่านโค้ชศรีชลและท่านชมพูหมู่ดีนี่คือบ้านหลังที่2นะครับอาณาจักรหลังที่2ที่จังหวัดชลบุรี ราคา 4.5 ล้านบาทจากธุรกิจ BUG and BRP ล้วนๆนะครับอยากให้ท่านได้เข้ามากดไลค์กดแชร์ท่านอาจจะได้ดูมาย้อนหลังเนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ผมอยากจะเขาเรียกว่า เป็นช่วงวิกฤตโควิดเราอาจจะไม่ได้เจอกันไม่อยู่ในที่ประชุมหรือสัมมนากับคนหลายๆคนตาม OPM หรืองาน SGO BGO หรืองาน BOSS หรืองาน Weekly Convention Weekly Weekend Convention คืองานใหญ่ที่สุดของ BUG คือนะครับ BRWC ครั้งที่ 38 ปกติพรุ่งนี้ต้องจัดนะครับแต่ด้วยความวิกฤตโควิดเราต้องเลื่อนออกไปก่อน พอเลื่อนเสร็จเราถึงได้จัดงาน iBoss Special ที่รับมอบตำแหน่งที่เขาเรียกว่าสตูดิโอคฤหาสน์ท่าน CEO ในวันพรุ่งนี้นะครับผมอยากจะเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นกำลังใจร่วมกดไลค์กดแชร์ให้ท่านโค้ชของเราทั้งสองท่านครับ วันนี้นะครับ ผม อยากจะฝากถึงทุกท่านจริงครับ BUG คุ้มค่าที่สุดครับ แผนการตลาดดีสินค้าดีระบบดีถูกต้องตามกฎหมายนี่คือ4จุดแข็งของ BUG ที่ทุกท่านสามารถเข้ามาสัมผัสได้และการทำเป็นระบบ เป็นทีม มีคนพาทำมีผู้ที่สำเร็จพาทำและวันนี้ครับผู้ที่สำเร็จอีกหนึ่งท่านคือท่านศรีชลและท่านชมพูหมู่ดีและโค้ชของผมอีกหลายๆท่านครับท่านพัชรีท่านสุพัฒน์แก้วสะเทือนท่านสุพินแก้วสะเทือนนะครับท่านณพลเดชจำปีนะครับอีกหลายท่านจะพาเราสำเร็จนะครับถ้าท่านอยู่ในกลุ่ม BUG to Success หรือจะอยู่ในกลุ่มไหนทีมไหนก็ตามที่ได้รับชมวิดีโอนี้หรือ YouTube ในวิดีโอช่องนี้นะครับทุกคนถ้าเลือก BUG สำเร็จได้แน่นอนวันนี้ ผม sahachard ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ